ค่ะ สวัสดีนะคะ ก็มาพบกันนะคะ ในวิชาหนังตะลุงนะคะ สอนโดยครูแอนนั่นเองนะคะ ก็เราก็ได้ดูวิดีโอมาก่อนหน้านี้แล้วใช่ไหมคะ ในเรื่องของประวัติความเป็นมาของหนังตะลุงนั่นเองนะคะ คุณผู้ชมหรือว่าคุณผู้ฟังเนี่ยสามารถที่จะเอาสื่อนี้ไปเป็นสื่อในการเรียนการสอนได้นะคะ ก็ยินดีนะคะ เดี๋ยวเมื่อเราดูประวัติความเป็นมาของหนังตะลุงแล้วว่าหนังตะลุงนะคะได้เข้ามาในทางตอนภาคใต้ของประเทศไทยเนี่ยมาจากประเทศใดนะคะ แล้วก็เผยแพร่มายังตอนใต้ของประเทศไทยในปัจจุบันนี้นะคะ มีประวัติและความเป็นมาอย่างไร เมื่อเราได้ดูวิดีโอจนจบและพอจะเข้าใจพอสังเขปแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวมาทำแบบฝึกหัดกันนะคะ มากเลยค่ะ เอาละค่ะ มาดูนะคะ ก็เป็นชิ้นงานที่สองนั่นเองนะคะ ประวัติความเป็นมาของหนังตะลุงนะคะ ให้นักเรียนหรือว่าคุณผู้ชมผู้ฟังเนี่ยดูวิดีโอเรื่องประวัติความเป็นมาของหนังตะลุงแล้ว ก็ลอกโจทย์ลงไปในสมุดนะคะ โดยย้ำว่าเขียนด้วยลายมือของตัวเองนะคะ ตอบคำถามให้ถูกต้องนะคะ แล้วก็กำหนดส่งในคาบนะคะ เข้าใจตรงกันนะคะ ใครไม่เข้าใจสอบถามได้ค่ะ อ่ามาดูข้อที่หนึ่งนะคะคำว่าฉายานาฏกะนั้นหมายถึงอะไรนะคะ ก็ได้ดูจากวิดีโอไปแล้วตั้งแต่ต้นแรกนะคะ ก็คงจะตอบกันได้นะคะ และสองหนังตะลุงนะคะ เริ่มต้นจากจุดกำเนิดนะคะ มาจากประเทศใดเป็นประเทศแรกนะคะ อันนี้ไม่ยากเลยค่ะ ต่อมานะคะสามการเผยแพร่หนังตะลุงก่อนที่พระพุทธศาสนาของเราเจริญรุ่งเรืองนะคะ เป็นของศาสนาใดนะคะ และสี่หนังตะลุงเริ่มแรกจะแสดงเกี่ยวข้องกับเรื่องใดในสมัยพุทธกาลนะคะ ข้อนี้ก็ไม่ยากนะคะ ข้อที่ห้านะคะ จงให้ความหมายของแสงและเงาในหนังตะลุงนะคะ อันนี้นักเรียนหรือว่าคุณผู้ชมผู้ฟังเนี่ยสามารถที่จะเสิร์ชดูในเรื่องของแสงและเงาได้ในทางวิทยาศาสตร์นะคะ บางครั้งหนังตะลุงก็จะเกี่ยวข้องกับศาสนาวัฒนธรรมประวัติศาสตร์นั่นเองนะคะ แล้วก็มีวิทยาศาสตร์ที่เข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องของแสงและเงาด้วยค่ะนะคะ ต่อมาหกนะคะ หนังตะลุงในประเทศอินโดนีเซียเนี่ยเผยแพร่มาได้อย่างไรนะคะ อันนี้คงจะตอบกันได้นะคะอ่าต่อมาข้อที่เจ็ดวายังวอง วายังวองหมายถึงอะไรนะคะ แปด รูปหนังตะลุงในอินโดนีเซียเนี่ยนะคะมีลักษณะเด่นอย่างไรนะคะบอกลักษณะเด่นของตัวรูปหนังตะลุงมาพอที่จะสังเกตพอที่จะเข้าใจว่าหนังตะลุงในอินโดนีเซียนี้มีประวัติ เอ่อเป็นมาอย่างไงแล้วก็มีลักษณะเด่นเอาลักษณะเด่นของรูปหนังตะลุงนั่นเองนะคะ ต่อมาเก้าหนังตะลุงในประเทศมาเลเซียมีประวัติความเป็นมาอย่างไรค่ะ ข้อที่สิบนะคะในสไลด์นี้ วายังกุลิต หมายถึงอะไรนะคะวายังกุลิตหมายถึงอะไร ต่อมาเรามาดูในสไลด์ที่สองกันเลยค่ะวิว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  อ่ะสไลด์ที่สองนั่นเองนะคะก็คือว่า รูปหนังตะลุงในประเทศมาเลเซียนั้นมีลักษณะเด่นอย่างไร นะคะ ต่อมาหนังตะลุงในประเทศไทยมีประวัติความเป็นมาอย่างไร นะคะ ข้อที่สิบสามเมืองยะฮู ตั้งอยู่ในประเทศใด เมืองยะฮูนะคะตั้งอยู่ในประเทศใดไม่ยากนะคะ ข้อสิบสี่หนังตะลุงในตอนใต้ของประเทศไทยนะคะเข้ามาครั้งแรกในอำเภอใด และจังหวัดใด สิบห้านะคะหนังตะลุงในประเทศไทยเข้ามามีบทบาทมากที่สุดในรัชกาลที่เท่าไหร่ และข้อสิบหกนะคะจากข้อที่สิบห้าเนี่ยรัชกาล ที่ตอบนั้นมีชื่อว่า อย่างไรนะคะก็ตอบต่อมาจากข้อสิบห้านั่นเองนะคะ ต่อมาข้อสิบเจ็ดเจ้าพระยาสุริยวงศ์ไวยวัฒน์วรบุญนาค มีความเกี่ยวข้องอย่างไรกับหนังตะลุงค่ะ ให้เหตุผลมานะคะแล้วก็ข้อสิบแปดทำไมถึงเรียกว่าเรียกหนังตะลุงว่าหนังควร นะคะ ข้อที่สิบเก้าพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะได้ทอดพระเนตรหนังตะลุงครั้งแรกที่ใด และในงานอะไร นะคะข้อสุดท้ายข้อที่ยี่สิบนะคะ ทำไมคนกรุงเทพในสมัยนั้นนะคะจึงเรียกหนังตะลุงว่า หนังตะลุงนะคะแล้วก็เรียกต่อๆกันมาจนถึงปัจจุบันนี้นะคะสำหรับในยี่สิบข้อนี้นะคะสำหรับครูเองก็คิดว่าคงไม่ยากนะคะคงจะตอบคำถามกันได้ทุกคนนะคะหากไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถ inbox เข้ามาในใน ไลน์ ได้นะคะตลอดเลยนะคะยังไงก็สื่อการเรียนการสอนนี้ก็คิดว่าคงจะเป็นประโยชน์แก่นักเรียนก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียนที่เข้มข้นมากขึ้นนั่นเองนะคะยังไงครูแอนก็ขอเป็นกำลังใจให้กับนักเรียนทุกคนนะคะ ทำแบบฝึกหัดนะคะให้ถูก ต้องนะคะแล้วก็ตั้งใจเขียนให้เรียบร้อยนะคะ โอเคค่ะ ก็กำหนดส่งในคาบนั่นเองนะคะยังไงใครมีปัญหาหรือว่าคำถามอะไรก็ทิ้ง ไว้นะคะใต้คอมเมนต์ได้นะคะก็วันนี้นะคะก็เรามาเรียนกันแค่นี้แล้วก็เดี๋ยว คาบหน้าก็ค่อย พบกับครูแอนในวิชาหนังตะลุงอีกครั้งหนึ่งนะคะ บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ